สวัสดียามเย็นครับทุกคนน้องๆวันนี้ก็ได้สุกี้ครับผมนะครับนะ วันนี้กินข้าวกับสุกี้นะครับ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ ราดลงไปเลย ราดลงไปเลยนะครับ นี่ฝีมือแม่บ้านนะเนี่ย กินสุกี้กับข้าวทุกคน นี่ก็ได้ปลาร้า แจ่วปลาร้านะครับ มากินข้าวทุกคน กินสุกี้กับข้าวเหนียวนะครับ สุกี้กับข้าวเหนียวพี่น้อง แจ่วปลาร้าพอ นี่เป็นเส้นแก้วจากญี่ปุ่นนะครับ มีความ เหนียวเวลาเคี้ยวดังมันจะดังกึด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 นะครับ อร่อย เส้นเจ้าญี่ปุ่นจะแตกต่างจากเส้นเจ้าของไทยนะ ตอนเคี้ยวมันจะดังกึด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 นะครับ อร่อย
ครับ โหโหแม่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 มาแล้วโหดูดู ไปไป ไปไป ไป ครับ
เดี๋ยวเพลินเลยนะครับ ผมครับพี่
ว่าแล้ว
เคี้ยวเพลินเลยนะครับเส้นเจ้าญี่ปุ่น สุกี้กับข้าว โอเคครับก็ทักทายกันเช่นเดียวกันทุกคนนะกินข้าวก่อนสวัสดีครับผม